ความลงตัวของธรรมชาติ วัฒนธรรม และกาแฟ
ที่นี่หมู่บ้านแม่จันใต้
พิมมีโอกาสไปร่วมงานแม่จันใต้ Coffee Fest เทศกาลชิมกาแฟบ้านแม่จันใต้ครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นในวันที่
ซึ่ง
สิบห้าถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นงานที่ประชันคุณภาพกาแฟกันเองในระดับชุมชนค่ะ มีนักชิมและเจ้าของกิจการร้านกาแฟระดับแนวหน้าของเมืองไทยกลุ่มคนรักกาแฟเชียงราย
กลุ่ม
และกลุ่มสหายกาแฟมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง พิมมาในวันที่ สิบหก นะคะ ซึ่งเป็นวันที่สองของงาน วันแรกจะมีการรวมกาแฟตัวอย่างและคั่วกาแฟเพื่อจะเอามาชิมกันในวันนี้ค่ะ งานชิมกาแฟครั้งนี้ก็ได้จัดคู่กับงานประเพณีของชนเผ่าอาคา ภาษาอาขาเรียกว่าคุมสื่อคุมมี่อาเผยนะคะ หรือที่หลายคนคุ้นเคยกันในชื่อเทศกาลไข่แดงค่ะ เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชนเผ่าอาขานะคะ ที่แม่จันใต้แห่งนี้นอกจากธรรมชาติที่สวยงามและมีกาแฟที่มีคุณภาพแล้ว ก็ยังคงรักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของชนเผ่าอาขาแบบดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ ชาวบ้านต้มไข่